สวัสดีครับ Coach 'On
ครับ สวัสดีครับ
ความพร้อมของทีมครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ตอนนี้จริงๆเราก็ เตรียม 11 คนแรกเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะยังต้องรอเช็ค ผู้เล่นต่างชาตินะครับว่าใครที่จะสามารถไปกับทีมได้นะครับตอนนี้
ครับผม แล้ว Coach 'On ตอนนี้มีวิธีปลุกเร้าลูกทีมยังไงบ้างครับ ให้กลับมาโชว์ฟอร์มเข้าที่กันอีกสักครั้งครับ
ก็จริงๆจริงๆเราก็พูดคุยกับน้องๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าจริงๆน้องๆทุกคนเองก็ พวกเขาเองเขาก็สู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ ทุกๆผิดพลาดอะไรเงี้ยที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมว่าน้องๆเองก็ เราก็กลับมาปรับปรุงแล้วก็มาแก้ไขกันก็ เราคิดว่าเราก็พยายามที่จะแก้ไขในทุกๆข้อบกพร่องที่ผ่านมานะครับ ก็น้องๆเองก็ยังสู้อยู่เต็มที่ 100% ครับ
ครับผมแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการไปเยือนทีมนครราชสีมามาสด้า FC ครั้งเนี้ยครับ
ก็จริงๆเราก็ ดูทั้งเกมที่ผ่านมาของโคราชนะครับ แล้วก็ ก็ต้องบอกว่าจุดแข็งเขาก็อาจจะเป็นการเล่นในบ้านด้วย แล้วก็ด้วยสนามด้วยอะไรเงี้ยก็ การเล่นในบ้านของโคราชอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ผิดพลาดมา2เกมแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ยังทำเกมเยือนได้ไม่ดีด้วย ก็ พวกเราเองก็อยากจะ ไปเป็นเกมเยือนที่ดีนะครับ เราก็อยากจะได้3แต้มเหมือนกันครับ
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมครับ Coach 'On
ก็ฝากถึงแฟน เมืองทองทุกท่านนะครับ เกมนี้เราจะออกไปเยือน ก็อาจจะต้องเดินทางไกลกันนิดนึงนะครับ ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่สนามโคราชกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ